สวัสดีครับ คุณผู้ชมรายการ TheClip Car Review ทุกท่านนะครับ วันนี้ผม Pan Paitoonpong นะครับ เราอยู่ในงาน Bangkok International Motor Show 2025 นะครับ ซึ่งจะมีการจัดงานตั้งแต่วันนี้ ไปจนถึงวันที่ 6 เมษายนนะครับผม ตอนนี้ผมพามาชมบูธของ Geely ครับผม ในปลายปีที่แล้วนะครับ เคยพาชม Geely EX5 นะครับ ในรุ่น Max ซึ่งเป็นตัวท็อปราคา 989,000 บาทไปแล้ว วันนี้จะให้ทำซ้ำก็กระไรอยู่ ผมเลยคิดว่า ผมโทรถามผู้บริหารว่า เฮ้ย วันนี้จะมีรุ่น Pro มาไหม EX5 รุ่น Pro ก็คือรุ่นรองนะครับ ที่ราคา 899,000 บาทคำตอบก็คือมาครับ จอดอยู่คันนี้คันเดียวเลยนะครับ นี่คือ Geely EX5 รุ่น Pro นะครับ เราจะมาสตาร์ทกับบูธ Geely ในงาน Bangkok International Motor Show ก่อนนะครับ ด้วยการดูว่าพอมาเป็นเวอร์ชัน Pro ซึ่งราคาลดลงมาเหลือ 899,000 บาทเนี่ยยังมีอะไรอยู่และอะไรหายไปบ้างนะครับ เป็นตัวเลือกเอาไว้เผื่อนะครับสำหรับบางท่านที่ไม่ได้เน้นเรื่องอุปกรณ์ ไม่ได้เน้นเรื่องออปชันอะไร แต่อยากจะเน้นทำราคาให้ถูกนะครับ ตามผมมาเลยครับกับ Geely EX5 ในรุ่น Pro ครับผมเริ่มแรกเรามาว่ากันที่รูปโฉมภายนอกก่อนเลยนะครับ EX5 รุ่น Pro กับรุ่น Max เนี่ยพูดง่ายๆเลยว่าดูภายนอกคุณอาจจะแยกความต่างกันไม่ออกเลยนะครับ เพราะว่าหน้าตามันเหมือนกันมากนะครับ ในเรื่องขุมพลังการขับเคลื่อนและแบตเตอรี่ระบบชาร์จทุกอย่างรุ่น Pro กับรุ่น Max เหมือนกันหมด ในรุ่น Pro ราคา 899,000 บาทนั้นคุณยังได้มอเตอร์ 218 แรงม้านะครับที่มีแรงบิด 320 นิวตันเมตรนะ แล้วก็แบตเตอรี่ขนาดความจุไฟ 60.22 กิโลวัตต์ hour รองรับการชาร์จ DC ได้เร็วสุด 100 กิโลวัตต์ hour นะครับผมทั้งหมดนี้รุ่น Pro รุ่น Max เหมือนกันนะครับ รวมถึงระบบ V2L ที่จ่ายไฟได้สูงสุด 3.3 กิโลวัตต์ด้วยครับผม ทีนี้เนี่ยมาในเรื่องของจุดต่างอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือไฟหน้า ไฟหน้าเนี่ยสเปคดูเผินๆเหมือนกันก็จริง แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น Pro นะครับ หลายๆ อย่างที่พึ่งพาระบบ ADAS หลายๆ อย่างที่พึ่งพาระบบกล้องระบบเรดาร์จะถูกตัดออก เพราะฉะนั้นไฟสูงอัตโนมัติเนี่ยเขาก็จะหายไปด้วยนะครับ ถ้าอยากได้ไฟสูงอัตโนมัติต้องไปรุ่น Max เท่านั้นนะครับผม ในเรื่องของขนาดตัวรถเนี่ยเท่ากันนะครับ ทั้งตัว Pro และ Max ความยาวตัวรถเนี่ยจะอยู่ที่ 4,615 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 1,970 มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ 1,810 มิลลิเมตร ฐานล้อยาว 2,750 มิลลิเมตรเท่ากันนะครับ ถ้าในเรื่องของขนาดตัวถังเนี่ย ใน segment นี้ crossover EV เนี่ย แม้ขนาดตัวจะไล่เลี่ยกัน แต่จะมีกลุ่มที่เป็นกลุ่มค่อนไปทางเล็กกับกลุ่มที่ค่อนไปทางตัวใหญ่ กลุ่มที่ค่อนไปทางตัวใหญ่ตอนนี้ก็คือ Deepal S05 แล้วก็ Neta X แล้วก็ Geely EX5 กลุ่มที่ค่อนไปทางตัวเล็กเนี่ยก็จะเป็น MG S5 นะครับ แล้วก็ BYD Atto 3 พวกนี้จะมีความยาวตัวถังประมาณ 4.4 4.5 เมตร พวกนี้นะครับรวมถึง Aion V จะมีความยาวทะลุ 4.6 เมตรไปนะครับผม ถัดมาอีกจุดหนึ่งที่ท่านผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ก็คือหลังคาครับ หลังคาของรุ่น Pro เนี่ยจะไม่มีหลังคากระจกละนะครับ เป็นหลังคาเหล็กธรรมดาธรรมดาเลยนะ ถ้ารุ่น Pro จะได้เป็นหลังคา panoramic จุดนี้เนี่ยก็แล้วแต่คนจะมองครับ เพราะว่าบางคนก็มองว่าขับรถอยู่ในเมืองไทยอ่ะหลังคากระจกบางทีก็ร้อนหลังคาเหล็กเย็นกว่า แต่บางคนก็บอกว่ามีหลังคากระจกก็ดีนะ เวลาแบบรถติดๆเปิดหลังคามองไปข้างบน รู้สึกว่าได้เห็นของดี ดวงดาวและดวงจันทร์ครับ ถ้าคิดลึกกว่านั้นคุณบาปนะบอกไว้ก่อน ทีนี้ด้านท้ายเนี่ยอย่างน้อยนะในเรื่องของความสวยงามนะครับ ตัว Pro กับตัว Max เหมือนกันไฟท้ายสเปคเดียวกัน แต่ว่าสิ่งที่จะหายไปในตัว Pro นะครับก็คือฝาท้ายไฟฟ้าครับเนี่ยเขาจะตัดออกเหลือเป็นฝาท้ายเปิดธรรมดา ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่คนมองเหมือนกันสำหรับผมนะฝาท้ายเปิดธรรมดา รถบ้านผมทุกคันไม่มีคันไหนเปิดฝาท้ายไฟฟ้าผมเลยไม่รู้สึกว่าเดือดร้อนอะไร แต่ว่าสำหรับบางคนที่ต้องถือของหนักขึ้นรถประจำเนี่ยมีฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยมันก็อย่างน้อยมันก็ช่วยนะครับให้เปิดได้สะดวกขึ้น นี่ดูพื้นที่ด้านท้าย พื้นที่ด้านท้ายนี่ใส่ถุงกอล์ฟได้ไหมเดี๋ยววัดให้ดูเลยนะครับมนุษย์บ้าเลยว่าพกตลับเมตรไปทำงานเดี๋ยวนะว่าถุงกอล์ฟไซส์มาตรฐานเนี่ยความสูงของถุงก็จะอยู่ประมาณ 138 มิลลิเมตรนะฮะอันนี้ผมลองวัดให้ดูว่าซ้ายสุดมาขวาสุดเนี่ย136เนี่ยยังเหลือที่ตรงนี้อีกประมาณนิ้วหนึ่งเพราะฉะนั้นถุงกอล์ฟสามารถยัดได้แน่นอนนะครับผมคือจริงๆแล้วคนเราอาจจะมีกีฬาหรือมีของอย่างอื่นต้องใช้บางคนก็จะถามว่าบรรทุกจักรยานได้ไหมพับเบาะแล้วใส่จักรยานไม่ต้องถอดนู่นถอดนี่ได้ไหมคือผมบอกตรงผมไม่เชี่ยวชาญทั้งกอล์ฟและจักรยานไม่เชี่ยวชาญแต่กอล์ฟเนี่ยจะมีคนถามผมเยอะว่าถ้าตีกอล์ฟใส่ถุงกอล์ฟโดยไม่ต้องพับเบาะได้ไหมผมก็เลยลองวัดคันนี้ผมบอกเลยว่าถ้าเป็นถุงไซส์ปกตินะได้แน่นอน ทีนี้นะข้างใต้โอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ทั้งทอดทั้งต้มทั้งปิ้งทั้งย่างนี่ พื้นที่ข้างใต้นี้นะยังเหลืออีกบานเลยคุณผู้ชม และตรงนี้เนี่ยผมชอบตรงนี้เขาบุเป็นวัสดุแข็งนะครับเนี่ยแข็งเลยเพราะฉะนั้นคุณเอาของเปียกเอาอะไรใส่มันก็ทำความสะอาดง่ายคือบางเจ้าตรงนี้จะเน้นหรูเน้นสวยเขาก็จะบุเป็นพรม แต่พอบุเป็นพรมใส่ของเปียกยากละเป็นของแข็งแบบนี้ผมว่าในแง่ของความอเนกประสงค์นะในการใช้งานนะมันทำได้ดีแล้วแผ่นนี้เอาออกได้ด้วยนะครับผมก็จะยกออกให้คุณดูอย่างนี้ สมมติผมยกออกวันนี้ปุ๊บนะ ทีเนี้ยกว้างเลย โอ้โหคุณอยากจะใส่อะไรอะ เนี่ยได้หมดเลยแผ่นนี้จริงๆเขาน่าจะมีเอาไว้เพื่อทำให้พื้นรถมันเป็นระนาบเสมอกันเวลาพับเบาะนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าผมใส่เข้าไปข้างล่างดูนะ เนี่ยยัดเข้าไปในซอกนี้ปุ๊บ นี่แบบนี้ คุณก็จะได้พื้นที่ลึกไปอีกระดับ นะ นี่ บางคนเป็นเจ้าของตัวจริงนะครับซื้อรถออกรถไปแล้วยังไม่รู้เลยว่าพื้นมันทำอย่างนี้ได้นะ อันนี้ผมไม่ได้ดูถูกใครนะเพราะว่าหลายๆอย่างผมทำรีวิวเนี่ยที่พูดรีวิวไปเนี่ยผมคิดว่าผมมีความรู้ประมาณสัก 5% 10% แค่นั้นแหละ นะของจริงก็ต้องถามเจ้าของรถตัวจริงเขาช่วยๆกันครับ เปรียบเทียบกับรถรุ่นอื่นเปรียบเทียบกับรถค่ายอื่นแบบคร่าวๆเนี่ยผมทำให้ได้แต่ว่าเรื่องของข้อมูลการใช้ในเชิงลึกเนี่ยยังไงก็ต้องช่วยกันตอบนะครับสำหรับคนที่ใช้รถอยู่ตัวจริงนะอ่ะเดี๋ยวลองพับเบาะให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับ เนี่ยพับให้ดูนะครับว่าผมไม่ต้องล้มลงก่อนนะแต่ทำให้ดูว่าถ้าพับลงไปปุ๊บเนี่ยพื้นมันเรียบนะแต่ว่าตรงปลายเนี่ยมันก็จะเชิดขึ้นหน่อยๆนะครับยังสามารถใส่ของชิ้นใหญ่ๆได้ นะ ก็มีความอเนกประสงค์ตามที่รถไซส์นี้รถครอบครัวประเภทนี้ควรมีครับผม ส่วนเบาะหลังเนี่ยสามารถเอนได้1 step นะครับอันนี้รุ่น Pro กับรุ่น Max มีเหมือนกันนะครับ สำหรับภายในนะครับ ดีไซน์หลักๆเนี่ยก็จะยังเหมือนกับรุ่นตัว Max ที่เป็นตัวท็อปนะครับคุณได้คอนโซลแบบลอยตัวแบบนี้พวงมาลัยทรงเดียวกันหน้าปัดแบบเดียวกันจอประมาณ 10.1 นิ้วตัวนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่ต่างออกไป ส่วนที่สำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องของระบบความปลอดภัยเชิง Advanced พวก ADAS นะครับอย่างเช่นระบบ เตือนก่อนชนหน้าเบรกอัตโนมัติระบบไฟสูงอัตโนมัติระบบเตือนเวลาเปิดประตูแล้วมีรถมาข้างหลังนะครับระบบเตือนรถเฉออกนอกเลนแล้วก็แก้กลับ ของพวกนี้นะครับในตัวโปรเนี่ยจะถูกตัดออกหมดเลยนะครับเพราะว่าเขาทำวิจัยมาแล้วว่าคนไทยบางส่วนเนี่ยพอซื้อรถไปมีระบบนี้ปิดหมดจ้า เขาก็เลยมองว่าอ่ะแล้วกูจะใส่มาให้ทำไมก็เอาออกสิแล้วก็ทำราคารถให้มันถูกลงเป็นแบบนั้นแทนนะครับ นอกจากนี้อุปกรณ์ในเรื่องความปลอดภัยต่างกันประมาณนั้น อุปกรณ์ในเรื่องของความบันเทิงกับความสุขสบายต่างกันพอสมควร อย่างแรกไฟ Ambient Light หายไปละ มีเฉพาะในตัวท็อปนะครับ ข้อต่อมาก็คือเบาะ ถึงแม้เบาะจะเป็นปรับไฟฟ้านะ คู่หน้ามีให้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเป็นตัวท็อปคุณจะมี memory ให้ ถ้าเป็นตัว Pro เนี่ยไม่มี memory เบาะให้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ เครื่องเสียง 16 ลำโพง หายไปละ ได้เป็นเครื่องเสียงแบบธรรมดาแทน แล้วนอกจากนี้นะครับ ที่ไปอีกอย่างหนึ่งก็คือ Head Up Display ในรุ่นท็อปมีตัวนี้ตัดออก คุณคิดว่าอย่างไรครับสำหรับรุ่น Pro ที่ราคามันถูกลงนะ ถูกลงพอสมควรเลยเมื่อเทียบกับตัวท็อป แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ถ้าคุณเป็นมนุษย์ภรรยาคุณอาจจะไม่ชอบก็คือในรุ่น Pro เนี่ยครับเบาะนั่งแบบ Zero Gravity ที่มันปรับเป็นเบาะนอนได้ในตัวหน้าเนี่ยครับก็ถูกยกออกไปด้วย ในภาพรวมนะครับ รุ่น Pro คุณได้วิศวกรรมที่เหมือนกัน การขับขี่ที่เหมือนกัน โครงสร้าง Global Intelligent Electric Architecture เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการขับขี่เรื่องของอัตราเร่งต่างๆ feeling เวลาขับก็จะเหมือนกัน สิ่งที่เขาเอาออกหลักๆ ก็คืออุปกรณ์ความปลอดภัยเชิง Advanced ที่ใช้พวกเรดาร์ใช้พวกกล้องนะครับ พวกระบบ keep รถให้อยู่ในเลน พวกระบบเบรกอัตโนมัติที่บางฟังก์ชันคนไทยชอบปิด แล้วก็เอาพวกเครื่องเสียง 16 ลำโพงเบาะ Zero Gravity แล้วก็หลังคา Panoramic เอาอุปกรณ์ที่คนไทยบางกลุ่มเนี่ยไม่ชอบเนี่ยออกไปเพื่อทำราคาให้ถูกลง เพราะฉะนั้นมันไม่มีถูกผิดหรอกครับว่าคุณเลือกรุ่นไหนถูก คุณเลือกรุ่นไหนดี แต่ผมบอกแบบนี้ว่าถ้าอุปกรณ์เหล่านี้ที่ต่างกัน คุณดูแล้วคุณรู้สึกว่าฉันเฉยๆกับของเหล่านี้ คุณไม่จำเป็นต้องคิดมากเลย คุณเอาตัว Pro ไปได้เลยแล้ว save ตังค์ตั้งแต่วันนี้ ไม่ต้องไป save เอากับค่าไฟหรอกครับ save ตั้งแต่ตอนซื้อเลย แต่ถ้าคุณมีความรู้สึกสองจิตสองใจ เฮ้ยไม่แน่ใจว่ะ มีไว้ก็ดี แต่เอ๊ะจะดีหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนั้นมองในแง่ความคุ้มแบบเผื่อใช้ในอนาคตด้วยนะ ตัว Max ตัวท็อปไปเลยนะครับ เพิ่มต่างกันเนี่ยไม่ถึงแสนบาท คุณได้ของแบบครบแล้วทีเดียวจบนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบกับความจำเป็นและรสนิยมในการใช้งานครับผม เดี๋ยวไปดูรถคันอื่นๆ ภายในบูธของ Geely กันนะครับ และคุณผู้ชมครับนี่ไม่ใช่เดจาวูนะครับ นี่คือรุ่น Max ตัวท็อปนะครับ ผมบอกแล้วว่าเห็นไหมมองข้างนอกเนี่ยแทบจะไม่ต่างเลย ถ้าเป็นสีเดียวกันปุ๊บ คุณซื้อรุ่นท็อปหรือรุ่นรองอ่ะคนส่วนมากไม่รู้หรอกว่าคุณซื้อตัวไหนนะเพราะฉะนั้นเรื่องความต่างในเรื่องของรูปทรงภายนอกเนี่ยตัดไปได้เลย ทีนี้เดี๋ยวเราลองดูข้างหน้าบูธกันบ้างนะครับ จุดเมื่อกี้ที่ผมไปมันจะเป็นจุดข้างหลังบูธนะฮะหลังบูธเนี่ยก็คนจะน้อยหน่อย แต่นี้เดี๋ยวลองไปข้างหน้าดูครับ ผมใบ้นิดนึงนะ คันนี้เห็นไหมพี่สุรมิตรแกถ่ายอยู่นี่ นี่ อันนี้ตัวเล็กตัวจี๊ดของเขา Geely Starwish นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาปิดที่คันนี้กันนะ อย่าเพิ่งไปไหนท่านผู้ชม นี่ แล้วก็นี่คันนี้ผมชอบสีเขามากเลยนะ อันนี้คือ EX5 รุ่น Max นะครับ ตัวท็อป เห็นไหมสีตัวนี้สวยเลย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่อุปกรณ์ต่างๆ ให้มาครบนะครับ
เรามา recap กันสักนิดนึงนะครับกับ Geely EX5 โครงสร้างตัวถังนะครับเป็นแบบ Global Intelligent Electric Architecture หรือว่า GEA นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของทาง Geely เลยที่พัฒนาขึ้นมาเป็นรถไฟฟ้าโดยเฉพาะนะครับแบตเตอรี่มีความจุ 60.22 กิโลวัตต์ hour นะครับเป็นแบตเตอรี่แบบ Short Blade Battery นะครับและเป็นแบตเตอรี่แบบ LFP ซึ่งตัวแบตเตอรี่เนี่ยมีขนาดเล็กแต่ว่ามีความแข็งแกร่งและทนทานนะครับระบบชาร์จของเขาเนี่ยรองรับการชาร์จ DC ได้สูงสุด 100 กิโลวัตต์นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เด่นมากนักแต่ว่าการรองรับ AC เขาทำได้ 11 กิโลวัตต์ในขณะที่คู่แข่งในตลาดส่วนมากเนี่ยจะได้แถวๆ 6-7 กิโลวัตต์กันนะครับอันนี้ก็เป็นข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งครับสมมุติว่าเราไปตามสถานีชาร์จแล้วปรากฏว่าหัวชาร์จ DC มันเต็มแล้วเหลือ AC นะครับแล้วก็อย่างน้อยเติม AC ได้ไวกว่าเจ้าอื่นครับผมส่วนระบบขับเคลื่อนนะครับใช้มอเตอร์พลัง 218 แรงม้าแรงบิด 320 นิวตันเมตรนะครับผมแล้วก็มี 11 in 1 Intelligent Electric Drive Mode นะครับตัวมอเตอร์เนี่ยวางอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็ขับเคลื่อนล้อหน้ามีขนาดเล็กและมีน้ำหนักค่อนข้างเบาแล้วก็ยังมีเรื่องของระบบจ่ายไฟนะครับซึ่งนอกจากเขาสามารถจะ V2L ได้ 3,300 วัตต์แล้วเนี่ยเขายังมีระบบ V2V ก็คือ Vehicle to Vehicle นะครับสามารถจ่ายไฟให้รถคันอื่นได้ด้วยกำลังไฟสูงสุด 6,000 วัตต์นะครับผมนอกจากนี้สำหรับ EX5 สเปคไทยเนี่ยนะทางธนบุรีนอยสเติร์นนะครับแล้วก็ทางจีนเนี่ยเขาร่วมกันพัฒนาช่วงล่างสเปคเฉพาะสำหรับคนไทยนะครับโดยเปลี่ยนทั้งเหล็กกันโคลงชุดคอยสปริงด้านหลังแล้วก็ปรับค่าโช้คอัพใหม่นะครับเพื่อรองรับการขับขี่กับถนนแบบไทยๆด้วยครับผมทีนี้เรามาพูดถึงอุปกรณ์ที่เพิ่มมาในตัว EX5 ตัวท็อปนะครับรุ่น Max เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจของเขาก็คือระบบเครื่องเสียง Flyme Sound เนี่ยแหละครับซึ่งเครื่องเสียงตัวนี้เขาจะมีลำโพง 16 ตำแหน่งนะครับแล้วก็มีลำโพงฝังที่หมอนรองศีรษะเบาะนั่งคู่หน้าด้วยนะครับซึ่งคุณสามารถเลือกการโฟกัสเสียงได้นะครับอย่างเช่นเวลามีโทรศัพท์มาคุณอยากให้โฟกัสเสียงเพ่งไปที่เฉพาะหมอนรองศีรษะฝั่งคนขับก็ทำได้นะครับมันก็ไม่รบกวนผู้โดยสารคนอื่นแล้วนอกจากนี้นะครับเบาะนั่งคู่หน้าแบบ Marshmallow Seat นะครับมีความหนานุ่มนะครับนั่งสบายใช้ได้เลย มีระบบเบาะนวด 8 จุดให้ด้วยนะสำหรับเบาะคู่หน้า 2 ฝั่งเลย แล้วก็นวดค่อนข้างแรงเลยนะครับ เท่าที่ลองมา ตัวเบาะเนี่ยปรับอุ่นเบาะได้แล้วก็เป่าลมเย็นได้ 3 ระดับทั้งคู่นะครับ แล้วก็พิเศษครับสำหรับฝั่งผู้ช่วยขับนะสำหรับคนที่นั่งด้านซ้ายนะ มีระบบปรับรองน่องยืดแบบนี้ให้ด้วยนะครับนั่งให้สบายไปเลยนะครับ แล้วนอกจากนี้นะสิ่งอื่นๆที่เพิ่มมาในตัว Max นะครับผมก็ยังมีเซ็นเซอร์ช่วยจอดด้านหน้านะครับ แล้วก็มีระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ ระบบเตือนรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนเวลาเปิดประตูรถ ระบบเบรกอัตโนมัตินะครับ มีอีกหลายรายการเลยครับ ลองสอบถามกับเซลล์นะครับ ที่บูธ Geely A25 นะครับ งาน Bangkok International Motor Show 2025 นะครับ
เราก็จะเห็นนะเนี่ยไฟหน้าเนี่ยมันก็ดูเผินๆก็คือเหมือนกันแต่ไฟสูงออโต้มันไปขึ้นกับระบบ ADAS จุดสังเกตก็คือดูที่จากกระจกข้างนอกเนี่ย ตรงแถวกระจกมองหลังเนี่ยอันนี้มันจะมีพวกกล้องมีพวกเรดาร์อะไรฝังอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัว Pro เนี่ยจะไม่มีแล้วก็หลังคากระจกนะ ความต่างมีประมาณนี้ส่วนภายในเนี่ยอุปกรณ์หลักๆก็เหมือนกันเพียงแต่ว่าพอเป็นตัวท็อปแล้วมันจะมีภายในที่เป็นสีโทนอ่อนให้เลือกนะบางคนก็ไม่ชอบหรอกแต่ผมชอบเพราะว่ามันดูโปร่งตาดีนะครับเนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับตอนนี้ในบูธของ Geely เนี่ยรถที่พร้อมขายจริงเนี่ยก็จะยังเป็น EX5 อยู่ ส่วน Starwish คันที่อยู่บนเวทีเมื่อกี้มันจะเป็นรถพวงมาลัยซ้ายเอามาโชว์นะครับแล้วก็น่าจะอย่างกระแสคนว่าคนชื่นชอบขนาดไหนนะครับถ้ามีคนชอบผมเชื่อว่าตัวนี้เขาเอามา เดี๋ยวเราพาไปดูกันหน่อยดีกว่ากับเจ้า Starwish ครับผม และที่อยู่บนเวทีนี้ครับก็คือ EV รุ่นใหม่ของทาง Geely ซึ่งตอนนี้ยังไม่เอามาขายในไทยนะดูโน่นพวงมาลัยยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่เลย แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคนไทยกรี๊ดนะกับรูปทรงแบบนี้หน้าตาแบบนี้ขนาดตัวแบบนี้ไม่แน่ครับ Geely ประเทศไทยภายใต้การบริหารงานของบริษัทธนบุรีนอยสเติร์นเนี่ยก็อาจจะเอามาให้คนไทยได้ลองใช้ดูก็ได้นะครับคันนี้เนี่ยชื่อที่จะใช้ในไทยถ้ามานะก็จะเป็นชื่อ Geely Starwish แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าอยู่ในจีนก็จะเป็นชื่อ Geely ซิงหยวนนะครับซึ่งซิงหยวนก็คือ ขอพรดวงดาวนะครับเป็นชื่อที่มีความหมายดีครับแล้วก็หน้าตาของรถเนี่ยถือว่าค่อนข้างน่ารักเลยนะครับ
สำหรับ Geely Starwish เนี่ยนะครับผมเขาวาง position ให้เป็น Lifestyle Electric Car นะครับผมเป็นรถที่มีขนาดกระทัดรัดมีความคล่องตัวนะครับแต่ว่ายังไม่ขาดเรื่องประโยชน์การใช้สอยนะครับโดยไซส์ของรถเนี่ยผมว่าเป็นไซส์ที่คนไทยส่วนมากรับได้นะ คือมันเหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองอะในขณะที่ถ้าเกิดสมมุติว่าจำเป็นต้องขับออกต่างจังหวัดเนี่ยไปดูได้เลยครับรถไซส์นี้เนี่ยคนไทยขับออกต่างจังหวัดกันเป็นว่าเล่นนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่รถที่ขนาดเล็กเกินไปโครงสร้างตัวถังของ Geely Starwish เนี่ยก็ยังเป็นแพลตฟอร์มแบบ GEA อยู่นะครับซึ่งแพลตฟอร์ม GEA เนี่ยอย่างที่ผมบอกมันเริ่มใช้ตั้งแต่ตัว EX5 แล้วนะครับผมห้องโดยสารของเขาเนี่ยผมบอกเลยว่ามันมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะแล้วก็มีพื้นที่เก็บของด้านหน้า 70 ลิตรนะครับมีพื้นที่ใต้คอนโซลกลาง 20 ลิตรนะครับแล้วก็มีกล่องเก็บของ 10 ลิตรด้วยนะด้านท้ายเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราพับเบาะลงนะมันสามารถจุสัมภาระได้นะ 1,320 ลิตรนะครับเรื่องการขับขี่จะเป็นอย่างไรเนี่ยในเวอร์ชั่นพวงมาลัยซ้ายเนี่ยผมคงยังไม่มีโอกาสได้ลองนะครับแต่ว่าถ้าเขาผลิตขายขึ้นมาเนี่ยผมไม่พลาดแน่นอนนะครับแบบนี้ต้องลอง
ขนาดของตัวรถนะครับผมความยาวเนี่ยจะอยู่ประมาณ 4.19 เมตร กว้างประมาณ 1.8 เมตร โดยทาง Geely เนี่ยเขาบอกว่า position ของรถเนี่ยถ้าเทียบกับคู่แข่งนะเขาจะอยู่ในระดับที่เล็กกว่า BYD Dolphin แต่ใหญ่กว่า Neta V แต่เท่าที่ผมสำรวจสเปคของรถมาคร่าวๆนะครับความยาวของตัวรถเนี่ยจะสั้นกว่า BYD Dolphin ประมาณครึ่งไม้บรรทัดคือประมาณเท่านี้นะครับแต่ความกว้างเนี่ยไอตัวเนี้ยกลับจะกว้างกว่า BYD Dolphin ไปอีกประมาณนี่เท่านี้นะครับประมาณ 3 เซนโดยประมาณนี่ทีนี้เนี่ยในเรื่องของสเปคตัวมอเตอร์นะครับกับแบตเตอรี่เนี่ยทางไทยเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ระบุเพราะว่ามันยังไม่แน่นอนมันจะเข้ามาขาย แต่ในตัว Geely ซิงหยวนที่อยู่ในจีนเนี่ยเขาจะมีมอเตอร์กับแบตเตอรี่ 2 พิกัด พิกัดล่างนะครับตัวที่ราคาถูกหน่อยก็จะเป็นมอเตอร์ 79 แรงม้านะครับกับแบตเตอรี่ 30 กิโลวัตต์ hour ถ้าเป็นรุ่นที่แพงขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นมอเตอร์ 116 แรงม้า กับแบตเตอรี่ 40 กิโลวัตต์ hour ซึ่งพิสัยทำการของแต่รุ่นเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 300 ถึง 400 กิโลเมตร อันนี้คือสเปคในจีนนะครับที่เขาขายกันอยู่นะ ถ้ามาไทยผมคิดว่าตัวบนเนี่ยน่าจะมาได้ แล้วก็ระดับพลังของรถเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างดี เพราะว่าคนที่ใช้รถไฟฟ้าขนาดเล็กนะ EV Lifestyle ประมาณนี้สำหรับการใช้งานในเมืองหรือออกต่างจังหวัดก็ได้ถ้าจำเป็น ม้าประมาณ 116 ตัวเนี่ยในรถ EV เนี่ยพอแล้ว เพราะว่าเราขับ BYD Dolphin ตัว standard 95 แรงม้า หลายคนก็ขับได้ไม่บ่น อันนี้ตัวท็อปของเขา 116 แรงม้า ไม่น่ามีปัญหาเหมือนกันนะครับ เพราะว่าแรงบิดของ EV มาดีอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเอาตัวล่างมานะครับ ตัว 79 แรงม้ามา อันนี้ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าอย่างน้อยสำหรับคนที่เน้นการใช้งานในเมืองจริงๆ กับขนาดแบตเตอรี่ที่เล็กกว่า ก็มีโอกาสที่จะทำราคาได้ถูกกว่า ทีนี้นะครับ คู่แข่งใน segment เนี่ยราคาก็โหดทุกตัว ทาง AION ก็เปิดตัวรุ่น UT ไป UT ตัวล่างราคาโปรตอนเริ่มต้นอยู่ที่ไม่ถึง 500,000 บาท เนี่ยการแข่งขันมันโหดนะ ไม่ธรรมดาเลย แต่เดี๋ยวเราไปดูข้างในรถกันหน่อยดีกว่าครับ โอ้คุณผู้ชมเข้ามาดูภายในนี่ผมบอกเลยว่าถึงแม้ว่า ดีไซน์เนี่ยมันจะคล้ายๆกันหมดนะรถ EV สมัยนี้แต่ในความน่ารักของ Geely Starwish นี่ ลายเป็นแบบลาย Cityscape อะลายตัวเมืองฉลุแล้วตรงนี้มีแสงไฟด้วยนะเป็น Ambient Light แบบมีสไตล์นะครับแล้วก็จอกลางเนี่ย อันนี้สเปคผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แต่ว่าดูแล้วขนาดเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ14 นิ้วนะครับ 13.6 ถึง 14.2 นิ้วโดยประมาณ เพราะว่าสเปคตอนนี้ เขาไม่ได้ให้อะไรผมมาเลยนะครับดูกันไปล้วนๆดูกันไปเน้นๆอย่างนี้เลยนะครับ Qi Charge Wireless มีให้นะครับแต่มาถึงเวอร์ชั่นเมืองไทยเนี่ยอาจจะมีเปลี่ยนแปลงอีกทีต้องรอดู ในเบื้องต้นเท่าที่พูดได้ขนาดนี้ผมคิดว่า ดีไซน์เนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นของเขาที่มันจะมีความผสมผสานกันระหว่างรถ EV ยุคใหม่นะครับกับรถที่เป็นแบบอนาล็อกจากยุคอนาล็อกที่มันจะยังมีเส้นสายมีดีไซน์เหลืออยู่บ้างนะครับ คันเกียร์เป็นแบบเนี่ยคันเล็กๆแบบนี้นะครับแล้วก็คอนโซล2ชั้น ช่องแอร์ปรับด้วยมือ พวงมาลัยนะครับปรับขึ้นลงได้แต่ปรับเข้าออกไม่ได้อะถ้าตรงนี้ปรับเข้าออกไม่ได้เวอร์ชั่นไทยเนี่ยโอกาสที่จะปรับได้ก็ถือว่าน้อยลงแล้วนะครับเดี๋ยวก็ต้องมารอลุ้นครับว่าสเปคไทยออกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของความสบายนะครับความสบายเนี่ยได้ตัวเบาะรองนั่งเนี่ยจะเป็นไซส์ผู้หญิงใช้เพราะฉะนั้นถ้าผมบ่นว่ามันรองน่องไปถึงขาอะไรแบบนี้ไม่ถึงเข่าพ่อครับในอะไรอย่างนี้ผมว่าก็อันนี้ก็ต้องทำใจเพราะว่าด้วยความที่เป็นรถขนาดเล็ก ที่ออกแบบไว้ใช้ในเมืองเป็นหลักต่างจังหวัดพอได้นะครับ แต่ตัวเบาะเนี่ยมีความนุ่มแล้วก็รับแผ่นหลังได้ค่อนข้างดีเลยและที่สำคัญคือพื้นที่ ผมสูง 180 เนี่ยผมเอากำปั้นอย่างเงี้ยได้นะครับเรื่องของความสบายนั้น ผมว่ามีความใกล้เคียงกันกับ BYD Dolphin เลยนะครับในส่วนของข้างหน้านี้เบรกมือไฟฟ้ามีปุ่มให้อยู่ตรงนี้นะครับเข่าซ้ายแต่ถ้าเป็นเวอร์ชันพวงมาลัยขวาก็จะไปอยู่ตรงเข่าขวานะครับมีสวิตช์มีปุ่มอะไรให้พอสมควรแต่ว่าถ้าถามว่าเรื่องของระบบต่างๆนั้นเป็นอย่างไรบ้างเวอร์ชันไทยเนี่ย มันน่าจะต่างไปจากนี้นะครับแต่เนี่ยลองให้ดูคร่าวๆว่า มันทำอะไรได้บ้างเนี่ยภาษาจีน ตรงนี้นะครับมีระบบ Regenerative มีระบบอะไรซึ่งอ่านไม่ออกเลย สงสัยต้องหาแฟนเป็นคนจีนมาช่วยแล้วเว้ยเฮ้ย นี่กล้อง 360 อันแน่นี่ โอ้ยรถเล็กแค่นี้ มีกล้องรอบคันให้แล้วกล้องรอบคันก็ชัดระดับหนึ่งนะ ความชัดก็ประมาณว่าอ่ะดีกว่า MG4 ดีกว่า MG4 แต่ยังไม่ชัดเท่าพวก Deepal อะไรแบบนั้นซึ่งสำหรับรถคลาสนี้เหลือพอและที่สำคัญอย่างที่ผมบอกว่าต้องรอดูเวอร์ชั่นไทยว่าจะได้ซอฟต์แวร์ตัวเดียวกันไหมได้กล้องตัวเดียวกันไหมนะครับแล้วเดี๋ยวลองไปดูข้างหลังหน่อยดีกว่าอ่ะถึงแม้คันนี้มันจะยังไม่ขายจริงนะแต่ว่าไหนๆมีโอกาสแล้วขอลองหน่อยนะครับ อันนี้ลองมานั่งข้างหลังเฮ้ย เซอร์ไพรส์ว่ะ นี่ สองมือปัดผ่านหัวได้นะครับสำหรับคนสูง 180 แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยนุ่ม เอาเฉพาะตัวเบาะอย่างเดียวนะตัวเบาะอย่างเดียวผมว่าสบายกว่า MG4 อีก แล้วก็มันมีความเอนในระดับหนึ่งเลยด้วย แต่ว่าเรื่องพื้นที่นะครับก็จะเป็นรอง BYD Dolphin บ้างตามขนาดตัวรถที่เล็กกว่า แต่ว่าความสูงของตัวรถตามสเปคเนี่ยประมาณ 1.57 เมตรเท่ากันนะ โอ้โหแล้วเนี่ยเมื่อกี้ผมนั่งข้างหน้าดูนี่ผมนั่งข้างหลังนะ ย้ายมานั่งข้างหลังตัวเองนะ เกือบยัดได้2กำปั้นเนี่ย คือถ้าได้2กำปั้นแล้วเหลือนิดนึงเนี่ยจะเท่า Honda CR-V อันนี้ยัดได้ประมาณแบบเนี่ย2กำปั้นแล้วมันจะแบบยันๆหน่อย ถือว่าไม่เลวแล้วก็พื้นที่ legroom เนี่ยพื้นที่ระหว่างเข่ากับเบาะเนี่ย เยอะกว่า Honda City อีกนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความสบายกับตัวรถขนาดนี้กับรูปแบบของรถเนี่ยผมว่าได้แหละเรื่องอื่นเดี๋ยวไว้รอเขา confirm ก่อนนะครับว่าเอามาขายจริงไหม ถ้าคุณอยากให้เอามาคุณอยากให้ราคาเท่าไหร่เอาราคาแบบที่มันเป็นไปได้หน่อยนะไม่เอาแบบ 200,000 บาทขายได้เลยไอ้แบบนั้นไม่เอานะครับเอาราคาที่มันเป็นไปได้ในโลกแห่งความจริงแล้วก็ ลองให้ feedback ไปทางธนบุรีนอยสเติร์นหรือ Geely ประเทศไทยเนี่ย ดูว่ามันจะมาไหมดูว่ามันน่าจะราคาเท่าไหร่ถ้าเป็นไปได้เรามีโอกาสได้เห็นครับกับ Geely Starwish ครับผม และนี่ก็คือบูธของ Geely ในงาน Bangkok International Motor Show 2025 นะครับมีตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 6 เมษายนนะครับผมอย่าลืมแวะมาชมกันนะครับ Geely EX5 นะครับรถ EV Crossover B Size นะครับตัวยาว 4.6 เมตรมีให้เลือก 2 รุ่นย่อยนะครับราคาตั้งแต่ 899,000 บาทเป็นต้นไปและอย่าลืมแวะมาชมนะครับ Geely Starwish นะครับ รถ EV ในราคาที่คุณซื้อหาได้ง่ายแต่ไม่ขาดเรื่องสไตล์นะในความคิดผมนะสไตล์เขาดูใช้ได้อยู่ที่ราคาว่าจะเท่าไหร่ สำหรับในเรื่องของตัวบริษัทนะครับ Geely ประเทศไทยเนี่ยบริหารงานโดยกลุ่มธนบุรีนอยสเติร์นซึ่งก็คือกลุ่มธนบุรีพาณิชย์คนไทยรู้จักกันอยู่แล้วนะครับบริษัทนี้อยู่คู่ประเทศไทยมาหลายทศวรรษแล้วนะครับเรื่องฝีมือในการบริหารตอนนี้เนี่ย หัวเรือในการบริหารคนหนึ่งก็คือพี่ณรงค์ศรีตลายนนะครับผมซึ่งเป็นคนที่คร่ำวอดในวงการรถยนต์มาค่อนข้างนานเลยนะครับแล้วก็ผมมองว่าในเรื่องของความมั่นคงสำหรับบริษัทที่กำลังมาเนี่ย ถ้าบริษัทจีนเพิ่งเปิดตัวใหม่ และยังมีการทุ่มทุนในเรื่อง R&D ในเรื่องการวิจัยเพื่อปรับตัวรถให้เหมาะสมกับคนไทย แบบนั้นถือว่าอนาคตยังดีอยู่นะครับในเบื้องต้นนะ อย่าง Geely EX5 รุ่นที่เปิดตัวไปเนี่ยก็มีการปรับช่วงล่างให้เหมาะกับนิสัยการขับแบบคนไทยให้เหมาะกับถนนไทยนะครับซึ่งเวอร์ชั่นไทยเนี่ยเกาะถนนขับสนุกกว่าเวอร์ชั่นจีนในขณะที่ช่วงล่างกระเทือนขึ้นไม่มากตามที่ผมฟังจากที่พี่ๆที่ได้ลองมาก็ว่ากันนะครับเช่นเดียวกันครับ Starwish ถ้ามาไทยก็มีโอกาสที่จะปรับไปใช้อุปกรณ์หรือซอฟต์แวร์ต่างๆที่มาจาก local content มากขึ้นและมีการปรับนิสัยรถให้เหมาะกับคนไทยมากขึ้นเช่นกัน อนาคตของ Geely ประเทศไทยจะเป็นอย่างไร ก็เดี๋ยวลองมาดูกันครับ แต่เบื้องต้นถ้าตัวนี้มาแล้วทำราคาแข่งกับเนต้าได้นะ โอ้โห ผมว่าน่าดูชมครับ
อย่าลืมนะครับ ถ้าใครสนใจ Geely EX5 กับ Geely Starwish เนี่ย มาแวะชมได้ที่บูธ Geely นะครับ บูธ A25 ครับ ในงาน Bangkok International Motor Show 2025 นะครับผม
วันนี้ผม Pan Paitoonpong ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ